ทุกคนนี่คือรถไฟกรุงเทพตาคีค่ะทุกคนจ๋าเราลงที่อยุธยา วันนี้เราจะมาเช็คอินที่โรงแรมภูวา เดินออกไปไม่กี่ก้าวทุกคนออกจากรถไฟเดินเห็นภูวาเลยทุกคนมาตามมาทุกคนจ๋าตื่นเต้นมากโรงแรมหรูมาก แต่มุมของหน้าสถานีรถไฟอยุธยาเนี่ยคนมักจะนั่งรถสองแถวใช่ไหมเข้าไปในเมืองอีกนิดเดียวหรือข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาก็ได้ทุกคนจากตรงสถานีรถไฟจากไปภูวาก็ไม่กี่ก้าวจากทุกคนจ๋ารถมากนี่ฮะเห็นไหมเราจะเห็นตรงนี้ฮะจะมีรถสองถงสองแถวสิบบาทรอบเมืองเลยไปถึงวัดไก่ต้งไก่เตี้ยทุกคนเลี้ยวซ้ายเดินไปก็ได้นะแต่เราจะเลี้ยวขวานั่นไงภูวาทุกคน โรงแรมภูวานี่ไงนี่ไงนี่ทุกคน ทุกคนเราอยู่รถไฟค่ะทุกคนจากเราเดินจากรถไฟตรงข้ามสถานีรถไฟก็จะเป็นภูวาโฮเทลใกล้กับวัดธรรมนิยมหรือวัดหลวงพ่อดำไง เข้าใจไหมนี่รถไฟยาวไปถึงเชียงใหม่นู่นนะทุกคนขึ้นไปนู่นเลยแต่เราจะอยู่ที่รถไฟตรงนี้แล้วเดินไปภูวาทุกคนจ้ะเห็นไหมเราข้ามแม่น้ำตรงนี้ไป ก็จะถึงตลาดเจ้าพรหมทุกคนตรงนั้นก็จะมี เค เอฟ ส่ง เอฟ ซี แล้วก็ไปตลาดหัวรอก็ได้ไปวัดแม่นางปลื้มไปวัดหน้าพระเมรุก็ได้นี่ไง นี่ไงโรงแรมภูวาอยู่ตรงนี้ โรงแรมภูวาอยู่ตรงนี้รถตุ๊กๆจะน่ารักมากจะมีสีแบบอุ้ย colorful สุดๆนั่นไงหลังคาวัด ธรรมนิยมหรือวัดหลวงพ่อเหล็กหลวงพ่อดำเห็นป้ายภูวาแล้วยังขาวๆน้ำตาลทุกคนปะถ่ายไปเลยค่ะทุกคนจ๋ารถถ่ายไปเลยโดยที่ไม่ต้องพอสทุกคนจะได้เห็นภาพว่าลงจากรถไฟปั๊บขึ้นโรงแรมได้เลยค่ะแทบจะถึงห้องนอนทุกคน นี่ฮะ เห็นไหมป้ายโรงแรมอยู่ตรงนี้ทุกคนแล้วก็มีร้านอาหารตามส่งตามสั่งก่อนที่จะไปถึงวัดหลวงพ่อดำแล้วก็เอ่อวัดธรรมมงคลนั่นแหละทุกคนตรงนั้นจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งจะอยู่หลังวัดเลยแต่ถ้าเราจะข้ามไปตลาดเจ้าพรหมลงไปตรงนี้ฮะทุกคนเห็นก็บอกค่าเรือเท่าไหร่พี่ไปไทยไปเนี่ยฮะ ตลาดเจ้าพรหมเท่าไหร่ตรงนี้ตอนนี้เท่าไหร่ค่าเรือ คนละเท่าไหร่
ข้ามเรือ
เออ
ไม่รู้
อ้าวนึกว่าพี่รู้นะเนี่ย
ขับมอไซค์ไม่ได้ขับเรือ
เออ จ้ะ นี่ค่ะจะไปว่าเขาหาทุกคนเขาก็บอกไม่รู้และหน้าตาเขาเหมือนจะเอาเรื่องค่ะทุกคน <laughs> เราก็นึกว่าเขาจะเป็นเมืองท่องเที่ยวแล้วถามอะไรเขาก็จะแบบตอบดีๆอะไรประมาณ <laughs> ทุกคนอย่าไปถือสานะฮะวินมอเตอร์ไซค์เขาบอกว่าเขาขับวินค่ะเขาไม่ได้ขับเรือก็ก็ถูกของเขาฮะแต่เราก็นึกว่าเขาคงจะรู้บ้างไงฮะเพราะมึงอยู่ที่นี่สัตว์โอ้ไม่ใช่คุณพี่คุณอยู่ที่นี่ฮะก็ต้องรู้เนาะค่าเรือเจ็ดบาทอะไรประมาณกูยังรู้เลยอืมแต่เราก็แกล้งถามไปฮะเพื่อจะได้แบบเป็นคลิปเนี่ยสดๆนะฮะทุกคนเห็นไหมเราเจออะไรเราก็สนุกของเราไปนี่เตย เห็นเนี่ยภูวาเห็นแล้วยังเดินมายังไม่ทันไรจะทะเลาะจะทะเลาะกับวินมอเตอร์ไซค์ยังไม่ทันจบเลยถึงโรงแรมภูวาแล้วน่ารักมากเป็นโรงแรมน่ารักมากอ่ะวัดป่าคูวัดป่าคูคือวัดอะไรอะทุกคน แต่ว่าที่แน่ๆวันทับวัดธรรมมงคลหลวงพ่อดำอยู่ตรงนี้เห็นไหม จั่วแล้วเออหางหงอะไรอ่ะนี่โรงแรมภูวาอยู่นี่เองนี่ฮะสวยมากเห็นไหมรถไฟ เดินมานิดเดียวเองทุกคนคลิปนี้สบายๆอย่าถือสานะครับทุกคนนะถือเป็นคลิปเปิดประเดิมมารถไฟแล้วก็เดินเข้าที่พักได้เลยฮะมีความสุขเห็นไหมเดินไปนี่ก็ถึงวัด นะฮะวัดไผ่โสมนรินทร์ก็อยู่ข้างหน้านี้นะฮะทุกคนว้ายดอกพวงคามสวยมาก ดูสิ สีม่วงสดทุกคน นี่ฮะภูวา รถเนาะเป็นคลิปสั้นๆแต่รถมากเห็นไหมเขาปิดสะพานปรีดีธำรงไม่ให้ไม่ให้รถวิ่งแต่เราเดินข้ามได้ค่ะเรานั่งเรือหางวันนี้เราจะไม่ข้ามไปเส้นนั้นนะฮะเราจะอยู่แถวโรงแรมหรูๆหราๆแบบนี้ของเราไปแล้วก็ถ่ายบรรยากาศนะฮะบอกให้โลกรู้ว่าโรงแรมภูวาอยู่ตรงไหนสวยหรูยังไง นอนสะดวกสบายตรงยังไงอะไรอย่างเงี้ยฮะอันนี้มันแห้งไงเนาะ เนาะ แต่สีม่วงสดสวยจังเลยทุกคนดูสิ ดูดีๆสิทุกคน สวยอุ้ยลมพัดให้เราด้วย โอเคเนาะเดี๋ยวเราไปเช็คอินกันทุกคน